เหตุผลที่โสดและโดนสตรองผิดนั่นเอง แต่เพราะอุ๊ยอุ๊ยเบลล่าราณีเผยเผยสาเหตุที่ทำไมถึงโสดและไม่น่าเชื่อว่าจะไม่น่าเชื่อว่าจะฟิตขนาดนี้เลยค่ะ และเป็นซุปตาที่สวยสดและแถมก็รวยเวอร์อีกด้วย และของวงการบันเทิงไทยสำหรับเบลล่าราณีแคมเปญนั่นเอง ล่าสุดเบลล่าก็ได้ออกมาและเล่นเฟนตี้ที่ทำให้ทำไมถึงโสดและกับแคปชั่นที่ว่าและเล่นตามในคำตอบอะไรและเฟรมนี้ก็จะถูกลุ้นไปที่คำตอบว่าจะกินอะไรกินเกินนั่นเอง งานนี้ก็สร้างเสียงฮือฮาให้กับบรรดาแฟนคลับเป็นสุดๆและพร้อมกับเข้ามาคอมเมนต์กันว่าน่ารักมากๆจ้ะและน่ารักปุ๊บปักมากๆค่ะ เอ็นดูฮ่าๆและถึงจะกินเยอะแต่ก็น่ารักมากๆค่ะ ขนาดที่หน้าสดก็ยังน่ารักขนาดนี้ เอ็นดูที่สุดเลยค่ะ และพี่เบลก็ยิ้มน่ารักสดใสกันอีกเมยนะคะ